สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีครับวันนี้เราก็มา test รถส่งงานลูกค้านะครับ ตอนนี้ก็เติมน้ำมันให้แล้วครับเต็มถังนะครับผม ก่อนจะแซดก็ต้องเติมมันให้ก่อนครับ ก็ test ส่งงานให้ครับคันนี้56ชักเดิมนะครับ ไมล์ไม่ขึ้นครับผมไมล์สายขาด ก็ ดูความเร็ว GPS เอานะครับ เอาโทรศัพท์ไว้ใต้เบาะอีกเครื่องครับ ขับนิ่มๆครับสเต็ปออกทริปครับ ลูกค้าก็มาเอารถวันนี้นะครับผม เครื่องเงียบๆนิ่มๆเลยครับผ่าให้ใหม่หมดเลยนะครับ ความเร็วนั่งขับก็ประมาณ140อะครับ อันนี้ก็ ขับดูอาการนะครับ แต่จริงก็สมบูรณ์แล้วแหละนะครับ ลองน้ำมันหมดไป2ถังแล้วครับออกมาเติมให้ลูกค้าอีกนะครับเต็มถังเลย นะครับเอาไปขับนะครับลูกค้าขับกลับต่างจังหวัดเลยนะครับคันนี้ ก็เดี๋ยวลองเดาความเร็วเอาแล้วกันครับว่ามันประมาณไหนครับเพราะว่าไมล์มันขาดนะครับ กระจกครับ รอบมาดีครับผม56ชักเดิมวาล์วสเต็ปคาบูเอ็มโปนะครับ ปิดติดมือครับผมปิดเป็นมาเลยขนาดผมหนัก70นะครับเนี่ย อ๋อถ้าใส่บังลมวิ่งกว่านี้ครับ ก็ดูเส้นถนนเอาครับโคตรเร็วเลยผมว่า ตาผมนี่ก็พือปับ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 เลย พักเท้าครับขับง่ายสเต็ปดันโลออกทริปครับ สตาร์ทมือด้วยครับคันนี้สตาร์ทมือครับ ขับนิ่มครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับผมทำรถนะครับใช้เวลาไม่นานรวดเร็วครับ ก็อีกคันหนึ่งกำลังทำนะครับสีเดียวกันเลยนะครับนี่ครับ กำลัง modify อยู่นะครับ